ระบบบัญชาการเหตุการณ์ ความเป็นมาของระบบบัญชาการเหตุการณ์ แนวคิดระบบบัญชาการเหตุการณ์ หรือ ไอ ซี เอส ถูกพัฒนาขึ้นเมื่อ ห้าสิบสอง ปีที่ผ่านมา หลังจากที่ประเทศสหรัฐอเมริกา ต้องประสบกับความสูญเสียที่เกิดจากไฟป่าทางตอนใต้ของรัฐแคลิฟอร์เนีย ในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบสาม ซึ่งในเหตุการณ์ครั้งนั้นเกิดขึ้นยาวนานกว่า สิบสาม วัน และแม้หน่วยงานปฏิบัติการฉุกเฉินด้านอัคคีภัยของมณฑรัฐจะใช้ความพยายามอย่างสุดความสามารถ ก็ยังประสบปัญหาในการจัดการ เนื่องจากมีหลายหน่วยงานมาปฏิบัติงานร่วมกัน ซึ่งการประเมินผลหลังการปฏิบัติงานทำให้พบข้อบกพร่องดังนี้ หนึ่ง การบังคับบัญชาไม่ชัดเจน ไม่มีผู้รับผิดชอบหลัก สอง การสื่อสารผิดพลาด ขาดเอกภาพ มีหลายระบบ สาม มีการวางแผนไม่ดี และไม่ปฏิบัติตามแผนที่วางไว้ สี่ ระบบการจัดการไม่มีมาตรฐาน มีผู้สั่งการมากเกินไป ห้า ผู้สั่งการมีภาระรับผิดชอบมากเกินไป หก ไม่มีการบูรณาการความต้องการของหน่วยงานต่างๆ เจ็ด มีการใช้วัสดุอุปกรณ์และทรัพยากรมาก แต่ได้ประสิทธิผลน้อย ด้วยสภาพปัญหาที่เกิดดังกล่าว ในปีต่อมารัฐสภาสหรัฐอเมริกาจึงอนุมัติงบประมาณให้กรมป่าไม้ ยู เอส Forest Service พัฒนาระบบการประสานงานระหว่างหน่วยงาน และการสนับสนุนทรัพยากรการเผชิญเหตุให้มีประสิทธิภาพ ซึ่งมีชื่อเรียกว่า Firefighting Resources of Southern California Organized for Potential Emergencies หรือ FireScope ขึ้น เพื่อเป็นแนวทางในการจัดการไฟป่า ต่อมาพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ สำนักงานจัดการภาวะฉุกเฉินกลาง Federal Emergency Management Agency หรือ เอฟ อี เอ็ม เอ ได้พัฒนาปรับปรุง ไอ ซี เอส จากประสบการณ์การปฏิบัติงานเผชิญเหตุจริงในพื้นที่อย่างต่อเนื่อง เริ่มจากการใช้เหตุการณ์ไฟป่า พัฒนาจนเป็นระบบที่สามารถจัดการได้กับทุกประเภทภัย แต่ก็ยังไม่มีผลบังคับใช้กับทุกมณฑรัฐทั่วประเทศ จนกระทั่งเกิดเหตุการณ์นายวันวันที่มณฑรัฐนิวยอร์ก จึงได้มีคำสั่งประธานาธิบดีเพื่อความมั่นคงแห่งมาตุภูมิที่ ห้า และ แปด Homeland Security Presidential Directive เอช เอส พี ดี ไฟว์ and เอท ให้ทุกหน่วยงานทุกระดับในประเทศใช้ระบบการจัดการเหตุฉุกเฉินแห่งชาติ National Incident Management System หรือ เอ็น ไอ เอ็ม เอส ซึ่งมีระบบบัญชาการเหตุการณ์เป็นหนึ่งในองค์ประกอบ ดังนั้นจึงอาจเรียกได้ว่า ไอ ซี เอส เป็นปัจจัยสำคัญในการนำ เอ็น ไอ เอ็ม เอส ไปสู่การปฏิบัติในสถานการณ์จริง ในส่วนของประเทศไทยนั้น มีความพยายามในการนำแนวคิดระบบบัญชาการเหตุการณ์ มาใช้ในการจัดการในภาวะฉุกเฉินมากกว่า ยี่สิบ ปี ซึ่งปรากฏในแผนป้องกันภัยฝ่ายพลเรือนแห่งชาติ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบห้า ระบบบัญชาการเหตุการณ์ได้ถูกผลักดันให้เป็นเครื่องมือในการจัดการสาธารณภัยอย่างเป็นทางการ นอกจากนี้ยังได้พัฒนากรอบแนวคิด และแผนการพัฒนามาตรฐานระบบบัญชาการเหตุการณ์ของประเทศไทย Thailand Incident Command System หรือ ที ไอ ซี เอส และได้เข้าร่วมเป็นหนึ่งในประเทศนำร่องภายใต้โครงการ Asian ยู เอส Cooperation Project on ไอ ซี เอส เมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม ซึ่งทำให้ประเทศไทยได้รับการสนับสนุนมาอย่างต่อเนื่อง จนกระทั่งแนวคิดการจัดการในภาวะฉุกเฉินตามระบบบัญชาการเหตุการณ์ ถูกกำหนดให้เป็นหลักการในการจัดการในภาวะฉุกเฉิน ในแผนป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยแห่งชาติ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด เป็นครั้งแรก และกำหนดให้ใช้ระบบบัญชาการเหตุการณ์ เป็นแนวทางการปฏิบัติในการบัญชาการเหตุการณ์สาธารณภัยในแผนป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยแห่งชาติ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ถึง สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบ ฉบับปัจจุบัน ในบริบทของประเทศไทยมีการประยุกต์ใช้โครงสร้างองค์กรของระบบบัญชาการเหตุการณ์ มาใช้กับองค์กรปฏิบัติการในการจัดการภาวะฉุกเฉิน รวมทั้งแนวคิดอื่น ซึ่งเป็นเครื่องมือสนับสนุนการจัดการในภาวะฉุกเฉินอีกด้วย ระบบบัญชาการเหตุการณ์ ระบบบัญชาการเหตุการณ์ เป็นกรอบแนวคิดที่เป็นมาตรฐานสำหรับการจัดการเหตุฉุกเฉินทุกประเภท ณ ที่เกิดเหตุ โดยการนำโครงสร้างองค์กรเชิงบูรณาการไปใช้ ให้เข้ากับความซับซ้อนและขนาดของเหตุฉุกเฉินที่เกิดขึ้น และขนาดของเหตุฉุกเฉินที่เกิดขึ้น รวมถึงจำนวนทรัพยากรที่จำเป็นต้องใช้ โดยไม่ถูกจำกัดจากขอบเขตอำนาจหน้าที่และพื้นที่รับผิดชอบ นอกจากนี้ยังเป็นระบบที่ใช้เพื่อการสั่งการ ควบคุม และประสานความร่วมมือของแต่ละหน่วยงานในการบริหารสถานการณ์ฉุกเฉินสาธารณภัย เป็นระบบปฏิบัติการเพื่อการระดมทรัพยากรไปยังที่เกิดเหตุ เพื่อบริหารจัดการเหตุฉุกเฉิน ให้สามารถป้องกันชีวิตทรัพย์สินและสิ่งแวดล้อมได้อย่างบรรลุเป้าหมาย และมีประสิทธิภาพ แนวคิดของระบบบัญชาการเหตุการณ์ หนึ่ง มีโครงสร้างองค์กรจัดการที่มีความยืดหยุ่น และสามารถตอบสนองความต้องการในการจัดการเหตุการณ์ทุกประเภท สอง ช่วยให้บุคลากรจากหลากหลายหน่วยงานรวมตัวและผสมผสานเข้ากันได้อย่างรวดเร็ว ภายใต้โครงสร้างการจัดการเดียวกัน สาม ให้การสนับสนุนด้านการส่งกำลังบำรุง และบริหารจัดการต่อทีมงานปฏิบัติการ สี่ มีการใช้ทรัพยากรอย่างคุ้มค่า หลีกเลี่ยงการทำงานที่ซ้ำซ้อนกัน เป้าหมายในการใช้ระบบบัญชาการเหตุการณ์ ประกอบด้วย สาม ประการคือ หนึ่ง ความปลอดภัยของเจ้าหน้าที่ผู้ปฏิบัติงานและผู้เกี่ยวข้องในเหตุการณ์ทั้งหมด สอง บรรลุวัตถุประสงค์เชิงยุทธวิธี สาม ใช้ทรัพยากรอย่างคุ้มค่าและมีประสิทธิภาพ ประโยชน์ของระบบบัญชาการเหตุการณ์ หนึ่ง สามารถใช้ในการจัดการเหตุฉุกเฉินได้ทุกรูปแบบ และสามารถนำมาประยุกต์ใช้ในการจัดกิจกรรมต่างๆได้ เช่น การจัดการประชุมสัมมนา การฝึกอบรม การจัดงานเลี้ยงหรืองานรื่นเริงต่างๆ สอง เสริมสร้างให้เกิดการประสานงานและการปฏิบัติร่วมกันระหว่างหน่วยงานต่างๆ สาม มีกระบวนการวางแผนที่เป็นระบบ มีประสิทธิภาพ ส่งเสริมให้เกิดการตอบโต้ต่อเหตุการณ์ฉุกเฉินอย่างมีประสิทธิภาพ บนพื้นฐานของความปลอดภัย สี่ ช่วยให้เกิดการบูรณาการการสนับสนุนด้านทรัพยากรและการบริหารแก่เจ้าหน้าที่ผู้ปฏิบัติงานในภาคสนาม ห้า ลดความซ้ำซ้อนและความผิดพลาดในการปฏิบัติงาน หลักการพื้นฐานของการจัดการในภาวะฉุกเฉินตามระบบบัญชาการเหตุการณ์ หลักการพื้นฐานของระบบบัญชาการเหตุการณ์ ประกอบไปด้วยคุณลักษณะสำคัญของการจัดการในภาวะฉุกเฉิน สิบสี่ ประการ ประกอบด้วย หนึ่ง การใช้คำศัพท์มาตรฐาน Common Terminology หมายถึงการใช้คำศัพท์ที่เป็นมาตรฐาน เป็นที่รับรู้และเข้าใจร่วมกันระหว่างผู้ปฏิบัติงานด้วยกัน การใช้คำศัพท์มาตรฐานจะลดความผิดพลาด ความเข้าใจที่ไม่ตรงกัน ทำให้หน่วยงานต่างๆเข้ามาทำงานร่วมกันได้อย่างราบรื่น สอง โครงสร้างองค์กรแบบ Modular Modular Organization เป็นลักษณะเด่นของระบบบัญชาการเหตุการณ์ ทำให้องค์กรในการจัดการภาวะฉุกเฉิน มีความยืดหยุ่น และสามารถปรับเปลี่ยนได้ตามสถานการณ์ความจำเป็นของแต่ละเหตุการณ์ ดังนั้น ภายใต้โครงสร้างแบบ Modular จึงไม่มีโครงสร้างที่กำหนดไว้ตายตัว ทำให้หน่วยงานภายใต้องค์กรสามารถประสานงานการทำงานร่วมกันระหว่างหน่วยงานได้อย่างรวดเร็ว ช่วงของการควบคุมภายใต้ระบบบัญชาการเหตุการณ์ที่เหมาะสม สำหรับหัวหน้าคนหนึ่งควรมีผู้ใต้บังคับบัญชา หรือผู้อยู่ภายใต้การควบคุมดูแล สามถึงเจ็ด คน ที่เหมาะสมที่สุดคือประมาณ ห้า คน สาม การจัดการโดยยึดวัตถุประสงค์ Management by Objective ระบบบัญชาการเหตุการณ์ถูกออกแบบสำหรับทั้งการจัดการในภาวะฉุกเฉินณพื้นที่เกิดเหตุ On Scene โดยเฉพาะ หรือรวมถึงการจัดกิจกรรมต่างๆ ที่มีการวางแผนไว้ล่วงหน้า Planned Events เช่น การจัดการประชุมสัมมนา สี่ การวางแผนเผชิญเหตุ Incident Action Planning เมื่อกำหนดวัตถุประสงค์ในการจัดการเหตุการณ์แล้ว จะต้องมีการจัดทำแผนเผชิญเหตุ Incident Action Plan หรือ ไอ เอ พี ขึ้นทุกครั้ง โดยในเหตุการณ์ขนาดเล็กที่ใช้เวลาจัดการกับเหตุไม่เกิน หก ชั่วโมง โดยปกติจะไม่ได้จัดทำแผนเผชิญเหตุเป็นลายลักษณ์อักษร แต่เป็นเพียงข้อสั่งการที่ผู้บัญชาการเหตุการณ์ให้กับเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องโดยวาจา Oral ไอ เอ พี ห้า ช่วงการควบคุมที่สามารถจัดการได้ Manageable Span of Control ช่วงการควบคุมหมายถึง สิ่งที่แสดงให้ทราบว่าผู้บังคับบัญชาคนหนึ่งมีขอบเขตความรับผิดชอบเพียงใด ยกตัวอย่างเช่น จำนวนของผู้ใต้บังคับบัญชาหน่วยงาน หรือทรัพยากรที่อยู่ในบังคับบัญชา ที่สามารถจัดการได้อย่างมีประสิทธิภาพในช่วงที่มีเหตุการณ์นั้น หก พื้นที่ปฏิบัติงานและสิ่งอำนวยความสะดวก Incident Facility and Locations หมายถึงสถานที่ปฏิบัติงานหลักในระบบบัญชาการเหตุการณ์ ซึ่งกำหนดเป็นสัญลักษณ์และชื่อเรียกมาตรฐาน เพื่อให้ผู้ปฏิบัติงานที่เกี่ยวข้องทุกคนเข้าใจตรงกัน เจ็ด การจัดการทรัพยากรอย่างครบวงจร Comprehensive Resource Management ทรัพยากรหมายถึง บุคคล ชุดปฏิบัติการ วัสดุเครื่องมือ อุปกรณ์ยานพาหนะ และอีกหลาย ๆ อย่าง แบ่งออกเป็นสองประเภทตามวัตถุประสงค์ของการใช้งาน ได้แก่ หนึ่ง ทรัพยากรปฏิบัติการ Tactical Resource และทรัพยากรหลักที่ใช้ในการปฏิบัติการเพื่อการระงับเหตุ หรือแก้ปัญหาที่เกิดขึ้น เช่น รถดับเพลิง รถพยาบาล เป็นต้น สอง ทรัพยากรสนับสนุน Support Resource หมายถึง ทรัพยากรอื่น ๆ เช่น อาหาร อุปกรณ์เครื่องมือการสื่อสาร เป็นต้น แปด การบูรณาการระบบการสื่อสาร Integrate Communication การสื่อสารเชิงบูรณาการสามารถดำเนินการได้โดย การจัดทำและการใช้แผนการสื่อสารร่วมกัน การเชื่อมต่ออุปกรณ์และระบบการสื่อสาร เช่น วิทยุสื่อสาร คอมพิวเตอร์ เพื่อให้สามารถดำเนินการร่วมกันตามขั้นตอนได้ การสื่อสารจะทำให้เกิดการแลกเปลี่ยนข้อมูล การสั่งการ มอบหมายหน้าที่ ทำให้มีความชัดเจนทั้งเป้าหมายและแนวทางปฏิบัติ ผู้ที่เกี่ยวข้องสามารถปฏิบัติงานร่วมกันได้ เก้า การสถาปนาการบัญชาการและการถ่ายโอนการบังคับบัญชา Establishment and Transfer of Command ภารกิจสำคัญอันดับแรกเมื่อเกิดเหตุฉุกเฉินขึ้น หน่วยเผชิญจะต้องทำหน้าที่ผู้บัญชาการเหตุการณ์ เพื่อให้มีความชัดเจน และเมื่อมีบุคคลหรือหน่วยงานที่มีความเหมาะสมมากกว่ามาถึง อาจมีการเปลี่ยนอำนาจการควบคุมในหน่วยงานนั้น สิบ การบัญชาการ Command โครงสร้างการบัญชาการ Command Structure มีไว้เพื่อบริหารจัดการสถานการณ์ฉุกเฉินตามระบบบัญชาการเหตุการณ์ แบ่งออกได้เป็นสองรูปแบบได้แก่ หนึ่ง การบัญชาการเดี่ยว Single Command คือองค์กรที่มีหน้าที่รับผิดชอบในการจัดการเหตุการณ์มีเพียงองค์กรเดียว และมีภารกิจเดียว สอง การบัญชาการร่วม Unified Command คือองค์กรที่มีหน้าที่ในการจัดการเหตุการณ์รับผิดชอบมีร่วมกันหลายองค์กร มีภารกิจที่หลากหลาย หรืออาจมีอำนาจหน้าที่ของกฎหมายที่เกี่ยวข้องหลายกฎหมาย สิบเอ็ด ลำดับหรือสายการบังคับบัญชา Chain of Command และเอกภาพในการบังคับบัญชา Unity of Command ลำดับหรือสายการบังคับบัญชา Chain of Command หมายถึงความสัมพันธ์ของอำนาจหน้าที่ และความรับผิดชอบของแต่ละบุคคลหรือหน่วยงาน ซึ่งจะทำให้ทราบว่าการติดต่อสื่อสารระหว่างกันควรเป็นอย่างไร สิบสอง ความรับผิดชอบ Accountability เป็นหลักการเบื้องต้นที่เจ้าหน้าที่ทุกคนต้องถือปฏิบัติ ซึ่งเป็นการแสดงออกถึงความเป็นมืออาชีพ สิบสาม การส่งทรัพยากรออกไปปฏิบัติงาน Dispatch and Development มีหลักการคือ เมื่อเกิดเหตุฉุกเฉินขึ้น หน่วยงานหรือบุคคลจะไม่ออกไปปฏิบัติงานในพื้นที่เหตุการณ์ หากไม่ได้รับการร้องขอ ดังนั้นหน่วยงานต่างๆ จะจัดส่งทรัพยากรไปสนับสนุนผู้บัญชาการเหตุการณ์ ก็ต่อเมื่อได้รับการร้องขอเท่านั้น โดยมีเหตุผลเพื่อป้องกันไม่ให้เกิดความซ้ำซ้อนและลดภาระของพื้นที่ในการดูแล และหากเมื่อหน่วยงานได้ส่งทรัพยากรออกไปแล้ว ทรัพยากรนั้นต้องถูกรายงานเป็นส่วนหนึ่งของโครงสร้างองค์กรนั้นด้วย สิบสี่ การจัดการข้อมูลและข่าวสาร Information and Intelligence Management ข้อมูลที่ถูกต้องมีความเป็นปัจจุบัน มีผลต่อการตัดสินใจของผู้บัญชาการเหตุการณ์ โดยเหตุนี้จึงต้องมีการจัดข้อมูลเหตุการณ์ที่มีประสิทธิภาพ การจัดการข้อมูลข่าวสารแบ่งเป็นสองส่วนคือ หนึ่ง ข้อมูลข่าวสารภายในโครงสร้างองค์กร สอง ข้อมูลข่าวสารภายนอกองค์กร